สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ ก็ตามที่เพื่อน FC เรียกร้องนะครับ แอดก็เฝ้ารอน้องโบฝันนะครับ หลังจากที่ พลาดฝันไป2รอบเดี๋ยวเราไปฟังน้องโบว่าฝันว่ายังไงแล้ววันนี้ เป็นยังไงนะครับ ว่าจะ ได้ตัวเลขไหมนะครับ สวัสดีครับน้องโบ
สวัสดีค่ะ
ยังไงครับเนี่ยเพื่อน FC รออยู่เป็นไงฝันไหม
อ๋อฟันอยู่แต่
รอบแรกที่ฝันยังไงที่ว่าฝันแล้วเขาจะบอกแล้วไม่ได้เลขอ่ะ 2 ครั้ง
โอ้กำลังจะฝันว่ามีคนจะมาเขียนให้เลขแต่พอดีว่ามีคนมาปลุกก่อนก็เลยไม่ได้เลข
อันนั้นฝันช่วงเช้าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อมีคนมาเรียกก่อนเนาะ
ใช่ค่ะมีคนมาปลุกก่อน
แต่รอบสองที่ว่าฝันอีกก็มีคนมา
ใช่ค่ะมีคน
ทำให้ตื่นอีกโอ้ยน่าเสียดายนะครับเพื่อน
ปลุกอีกใช่ค่ะ
FC ฮะ แล้ว มีความฝันที่แบบเป็นตัวเลขของงวดนี้บ้างไหม
อ๋อก็มีอยู่
ฝันว่ายังไงน้องโบเล่าให้เพื่อน FC ฟังหน่อย
ว่าเดินไป เป็นทางถนนนี่แหละไม่รู้ว่าเดินไปไหนแต่เดินไปไกลอยู่ เดินไปก็เจอวัดไม่รู้เป็นวัดอะไรนะแล้วก็ยืนอยู่หน้าประตูแต่ เป็นเหมือนงานอะไรไม่รู้
อ๋อคือมีคนเยอะว่างั้นเถอะ
ใช่เป็นงานแล้วมีคนเยอะเยอะมากเลยแล้วก็งงเนาะว่ามาที่นี่ได้ยังไงเนาะ
อ๋อ คือไม่รู้ว่าที่ไหนว่างั้นเถอะ
ใช่ไม่รู้ว่าที่ไหนแต่เดินไปนะเดินเดินไปแล้วก็เจอวัดแต่ไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรคนเยอะมากเลย
อืม อืม อืม
เป็นเหมือนงานกฐินงานอะไรหรือเปล่าแต่เห็นแม่ชีใส่ชุดขาวเต็มเลยนะ
อ๋อ
คนก็เยอะแล้วก็ยืนยืนยืนงงเนาะอยู่หน้าประตูแต่ไม่ได้เข้าวัดนะ
คือแม่ชีเหมือนมาปฏิบัติธรรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเต็มเต็มวัดเลย
อืม
แต่ไม่ได้หนูไม่ได้เข้าไปนะยืนอยู่หน้าประตูวัด
อ๋อยืนอยู่หน้าวัด
ใช่ค่ะ
จากนั้นเป็นยังไงต่อครับน้องโบ
จากนั้นก็ยืนยืนอยู่สักพักยืนดูเขาว่าเขากำลังทำอะไรกันเนาะ
อืม
เป็นเหมือนแบบงานอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ก็ มีคนตะโกนมาบอกเลข
อืม
เขาบอกว่า782เขาบอกงี้เราก็หันไปดูว่าใครตะโกนบอกแต่หันไม่เจอนะหาคนที่ตะโกนบอกไม่เจอว่าเป็นใคร
อ๋อคือมีแต่เสียง
ใช่ค่ะมีแต่เสียงบอกมาแต่ไม่รู้ว่าใคร
อ๋อคือมีแต่เสียง
ใช่มีแต่เสียงแต่เราหาคนที่ตะโกนบอกไม่เจอพยายาม
อืม
หันไปหาก็หันไม่เจอแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่เขาตะโกนบอกมาเลขนี้
อืมแต่เขาบอกเลขเลยใช่ไหม
ค่ะบอกเลข
อืม เจ็ดอะไรนะครับน้องโบย้ำอีกทีนึง
782
782
ค่ะ
แต่ไม่เห็นตัวเนาะ
ใช่ไม่เห็นตัว
อืม
แต่ตัวหนูเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
โอ้วันนี้ไม่ค่อยมั่นใจเนาะเพื่อน FC เนาะ
ค่ะ งวดนี้ไม่ค่อยมั่นใจ
เหมือนประมาณว่ามันชะงักเนาะ
ค่ะ
เขามาบอกเหมือนจะเขียนให้ใช่ไหมน้องโบ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ตัวโบเองนี่ไม่ค่อยมั่นใจในเลขนี้เท่าไหร่ค่ะ
อืม แต่อย่างงวดที่แล้ว507เนี่ยเขาย้ำหนักนั่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะงวดที่แล้วเขา
ให้ซื้อให้ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม เอาละครับเพื่อน FC เนาะก็ถือว่าวันนี้น้องโบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่า เหมือนยังไงล่ะ แต่ก็ถือว่าฝันดีอยู่นะ
ค่ะฝันดีอยู่
เขาตะโกนบอกเนาะ
ค่ะ
แต่อาจจะไม่ค่อยมั่นใจนะ เดี๋ยวน้องโบช่วย โชว์ตัวเลขนิดนึงวันนี้ แสงจะไอ้นั่นนะครับ นี่นะครับเพื่อน FC เนาะตะโกนบอกแต่ไม่เห็นตัวเนาะน้องโบเนาะ
ค่ะไม่เห็นตัวค่ะ
อ่ะเพื่อน FC ก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ งวดที่แล้วแอดก็ลืมย้ำ507ให้น้องโบนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับงวดนี้น้องโบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเขาเขียนให้รอบแรกก็น่าจะมั่นใจเนาะน้องโบเนาะ
ค่ะ
แต่อันนี้เสียงตะโกนบอกนะครับก็ ลองดูครับเพื่อน FC เนาะ จะมาหรือเปล่างวดนี้นะครับน้องโบไม่ค่อยมั่นใจ เอาละครับ ก็ขอบคุณน้องโบเนาะ ที่มาแบ่งปันตัวเลขเนาะให้กับเพื่อน FC โชคดีชาแนลเนาะ
ค่ะ
เอาละก็เพื่อน FC ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับงวดนี้น้องโบไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับแอดก็รอให้น้องโบฝันย้ำให้มั่นใจให้ชัวร์เหมือนคราวที่แล้ว แต่คราวที่แล้วเราก็ไม่ได้ลงคลิปซ้ำนะครับเพราะว่าคิดว่าลงรอบเดียวก็จบเลยนะครับถ้ามาย้ำแอดเชื่อว่าจะมีคนถูกเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ เอาวันนี้ต้องขอบคุณน้องโบนะคร
ขัอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับ สวัสดีครับอ่ะคงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อน FC ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามครับ เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราจะลุ้นกันว่าเลขน้องโบจะมาหรือเปล่านะครับเอาละครับวันนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ